รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรื่องที่จะพูดให้ฟังในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับอาหาร ซึ่งเป็นช่วงของเราที่เรารณรงค์เรื่องของการที่จะให้คุณพ่อคุณแม่พัฒนาให้ลูกมีนิสัยในการบริโภค ที่เหมาะสม ซึ่งจะมีผลต่อสุขภาพของเขาชีวิตของเขาความสุขของเขาในระยะยาวทีเดียว คุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความรู้สึกว่าในสมัยนี้เราควบคุมเรื่องของการรับประทานอาหารของเด็กไม่ค่อยได้ สังเกตดูจากการศึกษาวิจัยพบว่า คนรับประทานอาหารนอกบ้าน กันมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีจำนวนสูงทีเดียว ซึ่งถึงแม้ว่าจะรับประทานอาหารในบ้าน ก็ซื้ออาหารภายนอกบ้าน เป็นถุงพลาสติกเข้ามารับประทานร่วมกันในบ้าน เพราะฉะนั้นมีอะไรที่ขาดหายไปมากทีเดียวค่ะ ประการแรกก็คือความสามารถในการที่เราแต่ละคนจะมานั่งคิดชนิดของอาหารร่วมกันว่าแต่ละคน อยากจะรับประทานอาหารอะไร เหมาะสำหรับ กิจกรรมที่จะทำความเจริญเติบโตวัยสภาพของร่างกายอย่างไร อันนี้เราไม่ค่อยได้รู้กันว่าใครชอบทานอะไรกันมาก นอกจากรู้ว่าใครชอบทานอาหารที่ร้านไหน แต่ไม่ได้รู้ว่ารับประทานอาหารอะไร เพราะว่าที่เลือกแบบนั้นเนี่ยเพราะอะไร บอกอะไรหลายอย่างนะคะเกี่ยวกับครอบครัว ประการที่สองก็คือว่าเราได้รับสารอาหารหลายๆอย่าง ที่ไม่เหมาะกับร่างกายของเรา หรือได้รับสารเคมี หรือสิ่งที่ใช้ปรุงรสแต่งกลิ่นแต่งสี ในปริมาณที่มากเกินไปควบคุมไม่ได้ และในตอนนี้ก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้น ได้รับการยอมรับที่ใช้ในเรื่องของการรับประทานอาหารของเราอยู่แล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปก็คือว่าความสามารถในการที่จะรับประทานอาหารได้หลายประเภท ซึ่งเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการค่ะ พอได้รับประทานอาหารน้อยประเภทแล้ว ก็หมายความว่ารสและกลิ่น ของสิ่งที่เป็นอาหารกับมนุษย์ได้ เราก็ไม่ได้เปิดให้เปิดเปิดโอกาสให้ลูกของเราเนี่ยได้ลองชิม เรียนมีเพื่อนหลายคน เขารับประทานแตงโมไม่เป็น บางคนก็รับประทานอาหารอีกหลายอย่าง ไม่เป็น เช่นแกงแปลกๆต่างๆ การมีกิจกรรมเรื่องของโภชนาการที่เหมาะสม จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดี และสุขภาพกายและใจที่ดีตลอดชีวิตทีเดียว อย่ามองข้ามไป พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน ผู้จัดจำหน่ายผ้าอ้อมเด็กโคโดโมะเนเปีย